สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ช่องการยกระดับจิตใจ ยกระดับจิตวิญญาณ ด้วยธรรมะปฏิบัติกฎหมายบ้านเมือง กฎกติกามารยาททางสังคมสิ่งใดที่เรามีความสำนึกรู้ว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีเราก็นำมาปฏิบัติก็ถือว่าเป็นการยกระดับจิตใจแล้ว ขอขอบพระคุณทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่กดติดตามกันไว้นะครับ ตั้งแต่ท่านแรกจนถึงท่านปัจจุบันนี้ ช่องนี้เป็นช่องที่นำสิ่ง ที่เป็นประโยชน์ต่อสภาพจิตใจของคน นะ มาคุยกันมาแชร์แบ่งปัน สิ่งที่นำมาคุยไม่ใช่ธรรมะ หรือเป็นอาหารสำเร็จรูปที่นำมา เสนอต่อท่าน แต่เป็น สิ่งที่ทำอย่างไรจะทำให้เราเข้าใจในข้อธรรมการปฏิบัติจิตแต่ละอย่างให้เรานำจิตใจเข้าถึงและเข้าทำได้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงเทศไว้ เป็นสิ่งที่ดีประเสริฐอยู่แล้วแต่ผมมีความเห็นว่าทำยังไง โจทย์ของผมก็คือทำยังไงที่จะให้เข้าใจในข้อนั้นเห็นภาพในข้อนั้น ก็จึงเกิดช่องนี้ขึ้นมานะครับผมก็พยายามที่จะ ทำต่อไป จนถึงที่สุด ที่สุดเพียงใดก็เพียงนั้น นะครับ การที่จะนำจิตของเราเข้าถึงในข้อธรรมะแต่ละข้อนั้นไม่ใช่แค่การท่องจำมาหรือฟังมา แล้วเข้าถึงธรรม การที่จะเข้าถึงธรรมนั้นเราต้องสัมผัส ต้องเห็นด้วยตัวของเราเอง แล้วปัญญาเราคิดพิจารณาตามไปเราจึงจะเริ่มเข้าถึงธรรมในข้อแต่ละข้อบ้าง ผม คิดอย่างนี้เพราะว่าผมมีประสบการณ์ ก็ขออนุญาตเล่า ผมท่องจำกรรมฐานสี่สิบได้ตั้งแต่อ่านหนังสือได้ปหนึ่งปสอง แต่สภาพจิตใจของผมไม่ใช่ว่าจะเข้าถึงธรรมเพียงแต่ผมรู้ธรรมเฉยๆกรรมฐานสี่สิบอย่างเช่นยกตัวอย่างหนึ่งข้อก็คือ อสุภกรรมฐาน ผมก็ท่องจำมาโดยตลอด จนมาถึงเหตุการณ์หนึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่าผมอยู่ชุดเฉพาะกิจเขตบกนเหนือมูลนิธิร่วมกตัญญู ก็ได้มีโอกาสไปปฏิบัติภารกิจกู้ภัย กรณีเหตุภัยธรณีพิบัติ นะครับทางภาคใต้ ผมก็ไปทั้งภูเก็ตทั้งตะกั่วป่าและไปปักฐานหลักใหญ่อยู่ที่ตะกั่วป่าอยู่กันเป็นเดือนนะครับอยู่กันเป็นเดือนผมก็ได้สัมผัสร่างท่านผู้เสียชีวิต จำนวนมากวันที่ผมไปถึงนั้นก็สองร้อย กว่าร่างโดยประมาณที่ชุดแรกไปไปรวบรวมเอาไว้ ผมไปถึงเป็นชุดที่สองและนำ ควบคุมขบวนโลงไปด้วย ผลสุดท้ายโลงก็ใช้ไม่ได้เนื่องจากว่าสภาพร่างของท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีขนาดที่เปลี่ยนแปลงไป จึงไม่สามารถจะใช้โลงนั้นได้ ทิ้งหมดเลยโลงนะครับ ในระหว่างที่ปฏิบัติงานอยู่ในวัดบางม่วงนั้น ผมก็ได้เห็นได้สัมผัส ร่างทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหาร นะครับ หรือการนั่งพักผ่อนอะไรก็แล้วแต่ เราก็อยู่ห่างจากร่างนั้นไม่เกินสิบเมตร นะ ท่านลองนึกภาพดู จากวันที่สองวันที่สามวันที่สี่ขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยสภาพร่างนั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเรื่องปกติธรรมชาติไม่ว่าจะกลิ่น สภาพต่างๆที่เห็น นะฮะเราไม่สามารถที่จะนำลงโลงได้เราได้แค่ ผ้ายางผูกไว้ บางทีผ้ายางก็ขาดผ้าที่ผูกรัดตรึงเอาไว้ นะครับก็แก๊สที่แผ่ออกมาจากร่างก็ทำให้แสบหูแสบตากัน ทั้งเมืองครับ กลิ่นนั้นก็ส่งไปทั้งเมืองทั้งเมืองตะกั่วป่า ถึงแม้ ออกมานอกวัด หรือ เข้าไปในตัวอำเภอตะกั่วป่าก็มีกลิ่นเพราะว่า ทั้งวัดย่านยาวในตัวอำเภอทั้งวัดบางม่วงที่ผมอยู่ตรง ก่อนถึงเขาหลักลำลู่ ก็พูดง่ายๆว่าทั้งเมืองครับ เป็นงานที่ผมมีความสลดหดหู่มากแล้วเมื่อผม ได้ยืนพิจารณาร่างทั้งหมดในวัด บางม่วงที่ผมปฏิบัติงานกันอยู่นั้นผมก็ได้ข้อธรรมะหลายอย่างทำให้จิตใจผมเข้าถึงธรรมในเรื่องของร่างกายมันไม่มีอะไรเลยครับ มันไม่มีอะไรจริงๆในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ ยิ่งใหญ่กันมากยิ่งใหญ่กันเหลือเกินอันนี้ผมไม่ได้ว่าร่างท่านหรือใครนะครับผมพูดถึง เมื่อตอนมีชีวิตอยู่ของผู้คนทุกๆคนในเรื่องของหลักธรรมะเนี่ย ความยิ่งใหญ่โลกธรรมแปด นะฮะความเป็นอัตตาตัวตนยิ่งใหญ่มาก แต่พอ สิ้นลมไปแล้ว ระบบอวัยวะภายในร่างกายหยุดทำงานมันไม่เหลืออะไรเลยครับมันย่อยสลายมันแตกสลายออกไปหมดเลย สภาพก็ไม่น่าดูเหมือนตอนที่มีชีวิต ผมยืนพิจารณาทุกวันเป็นเดือน ยืนพิจารณาจนจบงานภารกิจ ไอ้ความอยากของผมที่มีอยู่ในจิตใจของบุคคลปุถุชนธรรมดาทั่วไปมันหายไป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ความเป็นอัตตามันหายไป มันทำให้ผม มีสภาวะจิตที่คิดได้ว่าผมน่าจะเข้าถึงธรรมะในข้อนี้บ้างแล้วในเรื่องของ กายในเรื่องของธรรมะอีกหลายๆข้อในความเป็นอัตตาตัวตนหรือหรือที่เรียกกันว่าความเป็นอีโก้ นะฮะซึ่งผมก็ไม่ได้มาว่าคนอื่นเนี่ยมีอีโก้อย่างอย่างนี้อย่างนั้นก็คือผมพูดถึงตัวผมเนี่ยไอ้ความเป็นอีโก้ของคนมันมีอยู่แล้วนะครับที่พระท่านบอกว่าเป็นอัตตาตัวตนเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติแต่ถามว่าตอนนี้ผมหมดไหมมันไม่ไม่หมดหรอกครับมันต้องรักษาคง สภาวะ ตามหน้าที่ของเราบนโลก ไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอรหันต์กันเลยทีเดียว ไปปฏิบัติภารกิจครั้งนั้นก็ไม่ใช่ว่าผมจะบรรลุอรหันต์ไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ผมสามารถนำความรู้สึกของจิตเข้าถึงสภาวะธรรมในข้อนั้นๆได้ และทำให้กิเลสส่วนใหญ่ของผมเนี่ยมันบางลงไป บางลงไปค่อนข้างมาก จนถึงบัดนี้ ทำให้ผมมีความรู้สึกว่าสภาวะจิตของผมมันมีความ ร้อนน้อย นะครับ มันมีสติมากขึ้น พร้อมกันนั้นเราก็ปฏิบัติธรรมในข้ออื่นๆไปด้วย นะครับ ก็ การไปปฏิบัติงาน กู้ภัยสึนามิครั้งนั้นทำให้สภาวะจิตผมเนี่ย สามารถที่จะ เข้าถึงเข้าใจในธรรมะ หลายๆข้อได้ นะครับ ทำให้เราได้ความรู้ประสบการณ์ต่างๆอีกมากมายในหลายๆด้าน ถึงแม้ผมจะเป็นทหารผ่านศึกผ่านการรบมาจากค่ายปักธงชัย ผมก็ยังไม่ได้เจอร่างมากมายขนาดนี้ ครับ แต่เมื่อมาเจอครั้งนี้ทำให้ผมได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด และมีความภูมิใจมากที่สุด เพราะทำให้ผมได้เข้าถึง ในข้อธรรมหลายๆข้อ ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สิ่งที่ผมพูดมาก็น่าจะเป็นตัวอย่าง อะไรบางอย่างให้กับท่านผู้ชมได้บ้างไม่มากก็น้อย หากเป็นประโยชน์ ต่อท่านผู้ชมนำไปพิจารณาผมกราบขออนุโมทนา นะครับ และขอให้ท่านอนุโมทนาในสิ่งที่ผมกระทำมาทั้งหมดที่เป็นความดี อนุโมทนาร่วมกันนะครับ ท่านอยากฟัง อยากชมอะไรในคลิปต่อๆไปหรืออยากทราบอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วผมจะ นำมาคุย ขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ